นี่ครับ กัดอยู่ชายป่านี่เลยครับ น่าจะเห็นช็อตกัดอยู่นะครับ กัดอยู่ด้านล่างนะครับ ดูตัวปลาครับ นี่ครับตัวมัน ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์ปลาเกลือครับตัวนี้ ตามมากัดใกล้ๆเลยครับ นี่ครับอุ๊ย โอ้โห วิดมาข้ามมาฝั่งนี้เลยครับ นี่ครับตัวมัน ไปติดเบ็ดที่เขาปักไว้ครับ เคหลุดแล้วครับ ตัวนิดเดียวเองครับ นี่ครับ ถ้าไงเดี๋ยวปล่อยมันเลยดีกว่าครับตัวมันเล็กมากครับ ตรงด้านนี้ น้ำมันเริ่มจะแห้งแล้วครับผมปล่อยฝั่งนี้ดีกว่าครับฝั่งนี้น้ำน้ำน่าจะลึกกว่าครับ โอเคไป ไปแล้วครับ เดี๋ยวลองตียัดเข้าไปด้านในนะครับ กัดแล้วครับโอ้ยโอ้โห มีไซส์ด้วยครับ พอดีเพิ่งขับรถมาถึงไม้นี้ครับไม่ได้กดกล้องถ่ายแล้วครับ แต่เห็นมันมีลูกคอกอยู่ครับ ด้านหน้านะครับ ตรงแนวขอบดินนู่นนะครับตรงกลางบ่อนะครับ แล้วก็ จะสอนมันครับตีมันแค่ไม้เดียวเลยครับไม่ได้กดกล้องถ่ายเลยครับ นี่ครับปลาอยู่ด้านล่างครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วก็ปล่อยดีกว่าครับ แต่ทางมันชันมากครับ เสียวแล้วเสียวคันหักครับ อย่าเพิ่งดิ้น นี่ครับ โอ้โห แต่มันก็ไม่ได้อ้วนมากครับ ถ้ามันอ้วนนี่ก็น่าจะมีถึงสองโลครับตัวนี้ เดี๋ยวดูปลาครับเดี๋ยวผมปล่อยมันครับ พอดี กะตีสอนมันครับโห ดูตัวมันครับ มัน ยาวมากครับเนี่ย เนี่ยครับ ยาวกว่าศอกผมนี่ครับ นี่ครับไซส์มัน เดี๋ยวจะปล่อยมันไปครับมันเป็นปลา แม่คอกครับ เดี๋ยวปลดมันก่อนครับ ไม้เดียวเลยครับ คันจะหักก็ตรงนี้แหละครับ สักครู่นะครับ ตัวมันใหญ่มากครับเนี่ย โห มันใหญ่จนน่ากลัวเลยครับ นี่ครับตัวมัน โลกว่านะครับ ขนาดไม่ไม่อ้วน ไม่ได้อ้วนมากนะครับ แต่ปล่อยมันตรงนี้แหละครับ ทางมันชันผมโยนมันลงไปเลยดีกว่าครับ มันไม่น่าจะตายแล้วครับ โอเค ไป ไปแล้วครับ